คือเป็นพี่สาวตลอดเลยว่าไงบ้าง
เออทำไงอ่ะ ทำไงเนี่ย
ก็ให้ความรักเยอะๆพี่
นี
ยัง่ไงคะ
กอดจูบลูบคลำ
โอ้ยได้เหรอ
เฮ้ยพี่ก็ทำนะ
พี่ออยเหรอ
พี่ต้อง
เอ้า
ถูเยอะขึ้นถู
ผมจะทำกับคนอื่นได้เหรอ ผมจะทำกับคนอื่นได้เหรอ
ไม่พี่ออยก็สวย
แต่ว่า
ขอบคุณครับ
เออ
ผมวันนี้เขาจะตามมาผมบอกไม่ต้อง
ทำไมอ่ะ
ทำไมคะ
เฮ้ย
เพราะเดี๋ยว
แปลก
มันรอนานรอนานเป็นห่วงเป็นห่วง
รอนาน เอาเขารักเขาเขารักของเขา
อยากเอ้ย
แต่ว่าแบบว่า
อยากไม่อยากให้มันเหนื่อย
ชาวเน็ตชมแพตตี้เยอะเราว่าไงบ้างคะเนี่ย
ก็จริงๆก็อยากจะให้เขามา มีโอกาสได้พูดเองอะนะแต่ว่าถ้าเป็นเราเรานึกถึงใจเราว่าเฮ้ยถ้ามีคนชมเราแบบนี้ในทุกๆครั้งที่ลงคลิป เราก็คงจะดีใจแล้วมีความสุขแล้วก็ถือว่าขอบคุณแทนน้องแพทละกันคือไม่ชมก็ฟูอยู่แล้ว
เออใจใจใจ
ใจใจใจ
ใช่
เออ
ใจก็จริงๆมันก็คือจริงๆก็คือเหตุผลที่เรา เลือกแบบว่าเลือก อยู่กับเขาตั้งแต่วันแรกอยู่แล้ว
เออ
แต่หลายคนก็ชมว่าพี่แอนก็หล่อแบบว่าหน้าเด็กตลอดเลยเนี่ย
เออ
ก็ฟูเหมือนกัน
ใจฟู
ใจฟู
ใช่อ่ะ
เออ
คอนเทนต์
ใช่ครับ
ทำไมต้องแก้ด้วยครับ
ครอบครัวค่ะ
ก็
ผมไม่เห็นว่ามันจะมีอะไร
ยังไม่มีใครคิดอะไรเลยอ่ะ
ผมไม่ได้คิดอะไรเลย
ไม่มีอะไรไม่พูดให้ครบเฉยๆ
อ๋อ
คอนเทนต์ครอบครัวแต่ว่า
เออ